Happy birthday เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย เย้
แกอธิษฐานว่าอะไรอ่ะ
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง ทั้งหมดเนี่ยก็คือแบบจำลองการใช้ชีวิตแบบเพื่อนที่ท่านร้องขอไง
โอ้โหท่านแบบเพื่อนจะลองทำไมก็รู้อยู่แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วจะลองทำไม
ไม่รู้ทั้งหมดหรอก ท่านยังไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะมันเป็นยังไงจำไว้นะเพื่อนกันตลอดไป
ก็ดีนี่
<laughs> ลองดูเองแล้วกัน
โถ เมื่อกี้อธิษฐานว่าอะไรแค่นี้ไม่ยอมบอก
ก็ อธิษฐานให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปไง
รูปคู่พวกแกเนี่ยฉันคงเอาไปขายหนังสือสารแนดาราไม่ได้ราคาแล้วสินะเพราะใครๆเขาก็รู้ว่าพวกแกเป็นแค่เพื่อนกัน
โถโถโถ ธุรกิจหากินกับเพื่อนน่ะกำลังจะปิดตัวลงแล้วสินะ
ใช่ พวกนักข่าวอย่างพวกแกเนี่ยชอบยุแยงดีนัก
แต่อย่าให้ฉันรู้นะว่าเพื่อนแอบกินเพื่อน
โถไอ้เมาซี่ผีจอบปากไงฮะก็บอกว่าเพื่อนกันก็คือเพื่อนกัน
อุ๊ย ปูน นี่ไม้
ใจเย็นๆท่าน
ไม่เป็นไรครับผมเสื้อตัวนี้ราคาไม่กี่หมื่นเองเดี๋ยวผมมีอีกตัวเปลี่ยนอยู่ในรถเฟอร์รารี่รุ่นใหม่ที่เพิ่งขับมาจากบ้านแถวย่านสุขุมวิท ไม่เป็นไรครับ ยังไงวันนี้ผมมีของมาฝากด้วยครับ
โอ้ยไม่น่าลำบากเลยค่ะคุณหน้าไม้ที่นี่เขามี AP Convenience จัดส่ง Delivery ถึงหน้าบ้านนางเนี่ยอยากจะกินสปาเกตตี้ส่วนนางเนี่ยอยากจะกินซูชิพวกเราก็โทรสั่งสิ้นเรื่องสิ้นราวสะดวกสะดวก
ปูนฝากไม้หน่อยนะฉันไปเอาไวน์ก่อน
โอ้ ขอโทษนะครับลืมไปเลย <coughs> Happy birthday to you Happy birthday to you
พอเถอะพอเถอะเอ้ยนี่เสียงดีขนาดนี้นะ ทำไมไม่ออกไปร้องเพลงให้คนกรุงเทพฟังตรงหน้าต่างนี่ล่ะ จุดเนี้ยนะมองเห็นวิวกรุงเทพทั้งเมืองเลยนะ นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยดาหลิงเป็นไงบ้าง
วิวสวยเนาะ
สวยมากเลยผมเราอะ เป็นไงบ้างเนี่ยวันนี้
โรแมนติกซะงั้น
เอ๊ะ สีหน้าแบบเนี้ยคงไม่ใช่อารมณ์หึงหรอกเนาะ หึงไม่ได้ดิ แค่เพื่อนกันนี่
ชนแก้วไหม
Thank you นะ
อุ้ย
โอ้
ตัวเองขอโทษ
เอาเข้าไป
เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวเองออกไปรอเขาแป๊บนึงนะเขาทำธุระก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทราย เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เออแต่ขอใส่กางเกงแป๊บได้ปะ
เออ
เฮ้ยทรายทำไมนานจังวะ
ขี้อยู่ แกมีแฟนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมจะมีไม่ได้อ่ะ แน่ อย่าบอกนะว่าแกหึงฉันน่ะ
เปล่าไม่ได้หึง
ไม่ได้หึงก็ดีแล้วฉันจะได้สบายใจ
เออหึง
เอ้ย แกหึงไม่ได้นะ แกกับฉันเป็นแค่เพื่อนกันอะ แกทำอย่างนี้ฉันอึดอัด
ทราย แกไม่รักฉันแล้วเหรอ
รักดิ ก็รักแบบเพื่อนไง คือ ฉันก็คบกับไม้อยู่ ฉันว่าฉันไปดีกว่า
เฮ้ยทุกคน
ถ้าหึงก็แปลว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้
เออเป็นไม่ได้ ผมอยากเป็นมากกว่านี้ ผมอยากเป็นมากกว่าเพื่อน
บทสรุปก็คือ การที่ท่านคิดเป็นเพื่อนกันตลอดไป มันไม่มีทาง work สำหรับคนที่ตกหลุมรักกันไปแล้ว จะมาเสแสร้งกลบเกลื่อน เพียงเพื่อจะได้อยู่ดูแลใกล้ๆมันก็เป็นเรื่องที่ทรมานเกินไป และท่านเองก็ไม่ใช่คนที่ใจกว้าง ขอเรียกว่าใจตุ๊ดเลยล่ะ ที่จะมาปิดกั้นไม่ให้เธอไปคบกับใคร
เข้าใจละ งั้นเปลี่ยนอย่างนี้เลย ขอลองแบบแฟนเลย เปลี่ยนอย่างนี้เลย
โอเค จัดให้
อ้าวทุกคนเลิกกอง ยาสลบนี่มันดีจริงๆเนาะ ถึงตายปะเนี่ย
ไม่หรอกนะ
โอ้ยพี่เล่นเนียนมากเลยสอนการแสดงผมบ้างสิ ดูนี่เนี่ยพี่เขาเชื่อหมดเลย
นี่มัวแต่คุยกันเมาซี่เดี๋ยวแกไปจัดการข้างนอกนะแล้วก็เดี๋ยวฉันขอนั้นผู้ชายสองคนช่วย
หยาบคาย
เอานะช่วยยกปูนหน่อยเตรียมย้ายโล
อ๋อนิดนึงนะคะไอตอนที่ดีดนิ้วเนี่ยช่วยดูจังหวะคนนิดนึงไม่ใช่คิดจะดีดตอนไหนก็ดีดเพราะเมื่อกี้เค้กติดอยู่ที่คอ เกือบตาย เกือบตายจริงๆเนี่ย
แหมซ้อมกันมาดีนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว ผู้ชายแล้ว
นี่คือแบบจำลองการใช้ชีวิตแบบแฟน
Happy Birthday จ้ะเบเบ้
โอ้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินความรักของคุณทั้งสองมันช่างมั่นคงและงดงาม
กิจกรรมร่วมสนุกตายละปูนกะประชดทรายซะหน่อยแต่เหตุการณ์ดันกลับตาลปัตรแต่เอ๊ะจำได้ไหมว่าทรายกับหน้าไม้ได้ไปสวีทกันที่ไหนห้องแต่งตัวในคอนโดห้องครัวสกายคิทเช่นห้องน้ำร่วมตอบคำถามและลุ้นรับของรางวัลติดตามได้ที่ www.apthai.com/livemore